ถ้อมันต่ำในขั้นอากาศแบบน,นี้ให้ต่ำดูเห็นหรืเนาะมันมาทาอากาศได้ความต่ำนี่ท่านหมอเอ้ยแบบอากาศแบบนี้นต่ำง่ายใดต่ำแบบง่ายได้เลยแหละต่ำตึก๊กต่ำตึกเลยถ้าอากาศแบบนี้ <c oughs> อากาศแบบน,นี้ต่ำง่ายเห็นหรืเนาะ เว้าดังไ้น้งพวกนั้นคนแคมทางนี่ก็ได้พี่น้อเนาอยู่มาหากับเขาอยู่อยู่แต่ว่ามาแล้วปวดเบาะน้ำมาปวดเบาะน้ำมันก็มาเบิ้ลรถใส่แล้วก็ไปเนี่ยเบิ้ลรถใส่แล้วก็ไปแล้วก็บวถามบวถามบปได้เบาะน้ว่าขึ้นมาเฮือนกบอว่าที่นั่นนี่บ่มี ก็เห็นน้ำกันนะเองก็ไปพอถามเนะเขาบอกยิ่งเย็บเพิ่เฮือนเพินนะเฉยอะไรกันเลยอือบางทีเบิ่งว่าหนา่าบางทีเขาต่ำแหงอะไรก็เ,เชิญบุญสาวที่แนมเนาะโอ้ยแล้วแล้วแล้ว,ลวขอแห้งบุญเบิ่งแล้วแห้งบุกคอยบุกคื้นเห็นจะดีแล้วตกต่ำตกคอยแหง้งศาสตร์หชีวิตนี่เวลานี่ กรรมมีเวรบ่พอ่พอแม่ไอโน้นองเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเอุ้ยตัปล่อยแหงแล้วเวรกรรมหรเนะาะท่นมาเวนกรรมมีเวรเวรกรรมคนเฮาเนาะวันอันตรีเห็ดกันลงคอ เล็กๆกับเบิ้งเจ้าด้วยสายตาบ่คือได้บ่คือบ่ถื้บ่อะไรๆเลยมันี่ก็เลยอยู่มันแบบเอาเบิ้งช้ำเล็กน้อยนะก็กายมาเขาเขาเป็นเบิ้งไรไปเลยเบิึงด้วยโชติช่าเบิ้งกับอ้ไปมาประชามันล็กน้อยบ้านอายบ้านอายอายโลกเลยอายโลกมนุษย์เนาะ Về nhắn một cái hiện hào vẹp này nó Một thảo em đó về subscribe cho thảo Ghiền Mì งานโยนีเนี่ยหกเหลือนบ่มีใครถามมีแต่คนมาคอยแหน,มด,แนมด้วยชายตาแหนมด้วยชายตาระยะหลุดถูกดูมินนินทาเฮาว่าเขาคนตกล่นนะตกล่นแล้วไม่มีมาเชิงบันอีกเพิ่งตัวเองเป็นยังงมรอดแล้วบาดคิดว่านั่งและ ตัวเองมีไปบลอดน่ bạc đéo. tìm nói hỏi nhắn ว่าน,นี้ละเพื่นว่าไผพบจังเห็นไัเป็นจังพ่อเนอะอาะเนาะโปรบพปบพปบนี่ยโอ้บหปดออกแาอ่ะเลยหอยก็จะ,อะอหอยห้องได้จะห้องแค่เอาแม่ก็เสียปากว่าเป็นสภาพกาดแบบนี้ จะมาจักความเหตุบ่เหรอไม่จักควาเหตุจักสิเกิดมาบบบบมอย่างบ,บ่ล่ะเนาะเกิดมาก็บ,บ่มีหยังบ่มีมนต์ผินหยังเนาะบ้าเฉียว่าแบบนั้นเฮ้ยเฉียวว่าบบเกิดมาก็บ่มีหยังเฮามีชีวิตอยู่ก็ดีแล้ว ไปพบจังเห็นไปเป็นจังพ่อเนาะท่านหมอเนะาะแต่ว่าท่านหมอกขาโบเคยไปแบบอันทั่วทีบเนะาะโรนพยาบาลอะเนื้ยเขาโบเคยมีเสียอาของหมูนี่ก็โบมีตะกรรมยังเวทยงางว่จาจังเป็นวันนี้ ่ําอยู่บ่ได้นี่อีกน้อยย่างกายก็ต่ําบ่ต่ําอยู่น้อย่างกายก็ต่ําบ่แฮงปานใดต่ําบ่คเนาะด เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงหมดเลยคือเก่าหมดเลยนะโลกเปลี่ยนแปลงหมดเลยอะไรคือเก่าหมดเลยน้เฮาเป็นล้ำเฮาเองบอกนี่นะโลกนี่มันเปลี่ยนแปลงแล้วบ่หรือยังคือเก่าบอกคือมันเป็นน้ำเฮาเองบ่เนาะคุณนคำเฮาแต่ก่อนบอเป็นยันี้เราเกิดถึกถึกเฮาหมู่พ่อไปพ่ออยู่ มราคืดบังเลยก็ไ้เฮาเกิดมาแบบมาถึกสภาพกาศแบบนี้เอาไปพบจังเห็นไปเป็นจังพ่อเลย สมมติว่ามีคนมาเววาแบบกระยอกกระยกมันก็ต่มใจด้วยแหละของคนที่จ่ายห่อผัดบุคยอันบุคยอนั่นอยู่แล้วเนาะอืมคนผิดนั่นผิดนั่นอยู่แล้วตั้งใจตั้งใจคตั้งใจตั้งใจตั้งมัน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 ตั้งไ่อยู่ก่อน mọi lẽ nó tango mãi mọi lẽ nó tango mãi mọi lẽ nó tango mãi ำอยู่เดินตำอยู่ก็เห็นผู้ใหญ่ามาแล้วตำเนาะชีวิตแบบนี้เข้ากับกระแดงเบื่อละนั่นบอสจะกินแรงนี่นะอาภาพอะไรกินไม่ได้เนาะกินแรงกับบัดนั้นท่านมองเอ้ย ใะกินไปละวอยู่ได้เฮามันจนเนาอท่านหมอเนาะต้นแหงน่ย อันดับ่ได้นี่มาอีกแล้วคืนทางนี้เราคนจนคือกับมาเข่ากระเดงเห็น้องเนาะดิ่นเข่ากระเดงแล้วผิดต่ำเถื่อมันต่ำในขั้ขนอากาศแบบนี้ให้ต่ำดูเห็นอ้องเนาะมันมาทำอากาศได้ความต่ำนี่ท่านมวยแบบอากาศแบบนี้เนี่ยต่ำง่ายเลยต่ำแบบง่ายได้เลยแหละต่ำตึกกต่ำตึกเลยถ้าอากาศแบบนี้ <c oughs> อากาศไว้นี่ต่ำง่ายพี่น้องเนาะเว้าดังเฮียนงพวกนันคนแคมทางนี่ก็ได้พี่นอ้องคือมันเว้าดังทเดลยนี่ท่านหมอแห้งต่ำอยู่แห้งเว้าดังนี่แล้วผมว่าว่าเห็นท่านหมอไปนี่แห้งเว้าดังใช่แล้ว ลายเทื่อแไรเมื่อนี้มื่อนี้มันอากาศแบบนี้พี่น้องอากาศแบบนี้แล้วมันมีคนมาแบบว่าน้ำเพิ่นล้วเิ่นให้เพิ่น,นต่ำง่ายีต่ำจนนอนลงอีกแล้วพี่น้องเลยต่ำแบบนี้จนนอนลงเลย <c oughs> เพราะว่าความ <c oughs> เจอเห็ดใช่กันแบบนี้นะพี่น้องเนาะคือ <c oughs> ว่าเห็ดใช่กันแต่โดกดกระดี <c oughs> อ้อ่ะโอ้โหเลย้ <c oughs> ว เฮเ็ดแต่ท่านมอหลายเด้อแต่ละคนกลายมาเด็กน้อยก็จะเลียวมากกว่าเด็กน้อยกัน,กนไนอ้เจ๊พี่น้องอ่าทีเดียวบาร์ลี่จนท้ายบจบคลิปเลยพี่น้องเนาะเราต่ำแห้งต่อเลยนะน้ำตาออ,อกไอลีลอรอพี่น้องเอ้ยเด้อเอฟซีมาชุบผู้ชุกคนซื้อรถ อันจักรถทีมให้แล้วแน่พี่น้องเนาะเดี๋ยวชีที่เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ท่านหมออยากนี่นนไปใช้ยาผ้าปี่ฮะมานไม่นั่งเล่นน้ำข่อยก่อนนะนี่นะวิ่งต่ำเห็นว่าตา่ำก็เป็นก็ไดักก็ได้ท่านหมอเอ้ยเจ้าก็ได้กก เบาวจนไม่ได้เลยท่านมองไงทองอีกแล้วพี่น้องเนะาะไงทองก็รอท่านหมอก็ได้ไปได้พ่อเท้าไปยังเล่นน้ำท่านหมอบ่ฮะมาเล่นน้ำท่านหมอบ่อเล่นน้ำได้ยังกันนะไม่ใช่ฟาดกันเลยอ๋อติดใจพ่อเท้ามาได้ใช้นี่มาได้ใช้ แต่นะาย่างมาบอน้ายู่นี่บ่เออมาชื่อเครื่องบ่อจะนอนนาบ่นอนอยู่นาจะนอนกับใครอยู่นากับเมียบ่กับเมีเออคนบ้านนี่บ่เจ้าคนบ้านนี่เลยนอนในยังอยู่นาป่าเถาแล้วกับนาอลไรก็ได้ยังมาถู่เลย mặt húa tang bóng hết húa hết húa hết húa nó mặt bé gó nó mặt bé dói Ờ, ờ, ờ Ờ, ờ dói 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 เออคนน้อยเด็กน้อยหนะบอมาเล่นน้ำท่านหมอซื้อซื้อมาให้เพิน่นดิเชื่อนี่รับไปหน่อยเนาะเพิ่นขึ้นมาเพิ่นเป็นบ,บริวารน้ำดอกบริวารน้ำขันหมอดอกเนาะเพิ่นอาจีตขึ้นมาซองเบิ่งชื่อ เดๆพี่น้องมาหนี่เนาะคือว่าคึ้มฟ้าคึ้มฝน,น,นก,ะกะ็ไดัก็ดิ่งนี่จะเป็นขวดเหล้าบองยาไปยัง <c oughs> ท่านหมอคือไม่ได้กินเหล้านะพี่น้องเนาะ <c oughs> มาด่าเพิ่มท่านหมอก็ขาดแล้วพี่น้องเนาะท <c oughs> ่านหมอก็ขาดเลย มากบทมเนาะบดหั่นว่าแล้วทำเอาไ้บ้านนี่ดีแล้วเจ้าจักเลบบ่ตายนึกว่าคนบ้านเดียวกันอยู่นะว่าอยจุ่นเอานี่มอนผอวบ้านตัวที่บ้าเอ เออไงเนี่ยอถามขอพีถามพได้มาเนาะสิถามเทาเ่เห็นม้เืออะไรอยู่นี่กเดือนเจ็ดเดือนมันมาเืออะไรเจ้าผนมาแล้วไปป่า,ปาเนาะ ้ดำใจท่านหมอขนาดมื้อื่นนี่ที่ลงวัดอีบ่าท่านหมอลงเลยครับเพื่อนทางหลวงพ่อเพิ่นให้ลงบ่เพิ่นให้ลงวัดมันสินไปหน่อยลงมาแล้วถ้าที่หลวงมาลงลงกว่ายันเพิ่นเลิกเพิขาหายเขาว่ามืออื่นนี่เพิ่นลงใส่บาทมันบ่ลงใส่บาทหายคนาเอ้ยนี่ข่ายิมานั่นเจ้ามาจะสัมภาษณ์ทางหลวงพ่อพร้อมนั่งคู่กันเลย ก็เรื่องราวมันเป็นอะไรอีตนกันทําได้เนาะว่าอีตนท่านหมอนี่ทําำได้ชีวิตท่านหมอนี่แม่นเอรีบอ่ท่านหมอไอ้มูอผมมีผัวาวน้ำท่านหมอนะเนาะสัมภาษกับคนนแล้วคนที่ให้สัมาษณ์ปะพ,พัมภาษณ์เขาบอเป็นยังตองเนาะเขาเป็นยังคนนให้สัมภาษณ์วาา่ามาลอดมาลอดเขาเป็นยังเนี่ยตัวน้อยกันนะมาแน,ม,แนมกี่ไรแนมก็ไปเลยมั้น ตัวน้อยมันเองก็แล้วเนาะตัวน้อยจะแผลยังมันเองมาลอดมาลอดคุณจะมาสัมพัสมาลอดจะบอกความจริงจะพังบอกความจริงจะพังอาการมันเปลี่ยนเลยนะมาลอดเรื่องเรื่องเรื่องไปพบจังเห็นไปเป็นอย่างพ่อนี่เนาะคือผมจงเห็นไปเป็นอย่งพ่อ ้ำวัดกินน้ำวัดละอายบ้านละอายเมืองละอายหมู่ละอายคู่เหมือนกันต้งมันมีเฉพาะบทถิ่นบ,นบทบาทนค่นีผู้เพื่อนชายแล้วเบิร์ดเหรอเนาะเบิร์ดจามาบุมีตัวตุ่นบุ๊มมีอย่าง ซีเมนต์มาดินนั้นสิลงไปพื้นดนดบืดนรอให้ลงมาเมด้อเหมือนเราบืนนะลงไปเป็นมีเวียกบ่ฮะเป็นมีเวียกบ่ต้อก้งพนเ่ให้ลงมาทีเด้อเราพื้นรอร้อนสิ้นรอรอไปค้าบาทแล้ยังไม่พื้นก็อายังอายคนเดียวยังอายได้ไหเ่เอากับคนผู้หนึ่งเนาะเราก็ต้องสู่แล้วทำเอย อเอาเลยเอาเงินไว้ให้ท่นนนานหมอไปซื้อแนวกิ่นมะเรง็งเด้อท่านหมอเนาะขอบใจเข้าอ๋อเติมเต่อพี่น้องเนาะให้ท่านหมอไปซื้อน้ำกิ่นมะเร็งช่วยได้ช้ำที่เติมพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ท่านหมอคือเก่าพี่น้องเนาะให้อดทนสู่ชีวิตต่ตอไปคนเฮาเกิดมาแล้วต้องสู่ชีวิตชีวิตเฮามีค่ามากมายเนาะท่านหมอเนาะด้อเอาเดี๋ยวคอยกลับกันเด้อท่านหมอมันทำเลยเด้อสบายดีพี่น้องบัดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเนาะกูเดี๋พี่น้องคนขับรถกายไปไายมาเฮ็ดในท่านหมอต่ำ เราไปนอนเนาะขึ้นมาแล้วบอกว่าน้ำทันมอคือกินนี่กันย่างมาซองเบิ้งกับชื่อเนาะวันชวนนี่อีกพี่น้องเอ่ยเนาะว่าทันมอสิเป็นยังไง